และตอนนี้เราอยู่ที่
ลานหินแตก
ลานหินแต ก
โอ้ยเสียงสะท้อนไป
สวยมากเลยครับผม
มาหน้าฝนอะสวย
ตอนมาหน้าฝนตรงนั้นเขียวเลย
เออ
สวัสดีครับผมอ้าย Wanna Go ครับ ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปที่ ภูทับเบิกนะครับ จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ที่ EP นี้เราจะเที่ยวที่เพชรบูรณ์ วันนี้เรามีเพื่อนร่วมทริปครับ เป็นสหายของผมเองนะครับ ยุทธนาเกือบจะพาเพลินนะครับ วันนี้มากัน2คนนะครับ
เสื้อก็เหลืองแล้วกู
คือครั้งนี้เนี่ยเป็นครั้งที่2ของปีนี้นะครับ ที่ผม ได้กลับมาที่เพชรบูรณ์นะครับ
ติดใจติดใจ
ติดใจ
ชาติสิ
ธรรมชาตินะครับ เพราะว่าธรรมชาติที่นี่เนี่ยยังมีหลายที่ที่แบบ เรายังไม่เคยไปเที่ยวกันเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะไปที่ภูทับเบิกก่อนที่แรกนะครับ ยังไม่รู้ว่าเขาจะทำทางหรือเปล่า เพราะว่าก่อนที่เราจะเดินทางไปเนี่ยนะครับ เราเช็คสถานที่แล้วก็เส้นการเดินทางนะครับ เขาบอกว่าเขาทำเส้นทางใหม่นะครับ เดี๋ยวเราจะลองสุ่มไปดูนะครับ ลองเดินทางไปดูก่อนว่า
ถ้าขึ้นไม่ได้อะ
ถ้าขึ้นไม่ได้ก็คืออ้อมอ่ะ
อ้อม170 โล
ใช่ครับ เดี๋ยวเราเจอกันที่ภูทับเบิกนะครับ ตอนนี้นะครับเรากำลังอยู่ในเส้นของอำเภอนครไทยนะครับ จังหวัดพิษณุโลก เพราะว่าทางที่เราจะไปภูทับเบิกเนี่ยเขาทำทางใหม่นะครับ ก็ ซวยกันไปนะจ๊ะ
เขาไม่เรียกสวย
เขาเรียกว่าอะไรครับผม
เขาเรียกว่ามึงมาผิดจังหวะ
นะครับ เดี๋ยวตอนนี้เรากำลังจะไปที่อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้านะครับ เป็นสถานที่ที่เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ไทยนะครับ ในสมัยที่มีคอมมิวนิสต์เนาะเพราะว่าช่วงนั้นเหมือนว่ามี วิกฤตทางการเมืองนะครับเขาก็เลย มีพวกคอมมิวนิสต์เนี่ยมาอาศัยพื้นที่ใน อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้านะครับ เป็นการหลบภัยเนาะเดี๋ยวเราจะพาไปดูว่า อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้านะครับ วิวทิวทัศน์ด้านในเนี่ยจะสวยงามแค่ไหนนะครับ แล้วก็จะมีอะไรที่ให้เราเรียนรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์บ้างนะครับ เดี๋ยวเจอกันที่อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้านะครับ เราอยู่ที่ไหนครับคุณยุทธนาครับ
จุดพักรถก่อนไอ้นี่ก็คือหินร่องกล้านะ
ใช่แต่ว่ามันเป็นจุดพักรถให้เรามาชมวิว
เป็นจุดพักรถ ใช่
นะครับ
ใช่ครับ
วิวแม่งโคตรสวยอะ
ดูวิวดูวิวข้างหลังกูมองไม่เห็นกล้อง
ครับตอนนี้เราถึงที่อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้านะครับตอนนี้เราแวะสถานที่แรกนะครับคือ ลานหินแตกนะครับมันเป็นหินที่เป็นเหมือนหินแยกจากกันนะครับ
มันแตกกันแหละ
ใช่หรือว่าหินที่มันแตกกันนะลานหินแตกเนี่ยมันจะมีเป็นหน้าผาให้เราถ่ายรูปนะครับ
เรียกง่ายๆนะ
ซึ่งเส้นทางที่เราเข้ามาเนี่ย เป็นป่าอย่างนี้นะเราต้องเดินเข้าไปในป่านะครับ
เพชรซื้อ นายต้องไม่เชื่อแน่ๆเลยว่าที่นี่มันผจญภัยนะ ตายซิจุดชมวิวอีก 450 เมตร แต่ว่าทางที่นายกับฉันต้องไปนี่ โรเบิร์ตนายตามฉันมาฉันเปลี่ยนชื่อนายแล้ว โอ้ นี่คือทางที่เยี่ยมยอด ถ้าคุณแดกแต่เบียร์ไม่ออกกำลังกาย ภาพสวยๆก็อาจจะไม่เกิดตายสิ
ครับผมตอนนี้เรากำลังจะถึงที่จุดชมวิวพระอาทิตย์แล้วนะครับ ทางแบบเดินยากมาก
ให้ดูบรรยากาศล่องนี้ที่เราต้องไปกันนะครับ
โอเคครับตามผมลงแล้วครับ เรามาดูกัน อันนี้คือทางที่จะลงไปนะครับ เอ้ย เอ้ย
แบบตกเขาอะไร
พร้อมหรือยังถ้าพร้อมแล้ววู้ สวยเว้ย วู้ โอเคครับเดี๋ยวตอนนี้เราถ่ายรูปที่ลานหินแตกไปแล้วนะครับต่อไปเราจะเข้าไปที่เป็นส่วนด้านในของที่ภูหินร่องกล้านะครับคือลานหินปุ่มนั่นเอง
อุทยาน
เจอกันที่ด้านในครับผม ครับตอนนี้เราก็ยังอยู่ที่อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้านะครับแต่ว่า เราเข้ามาเป็นอีกเส้นหนึ่งเนาะที่อยู่ด้านในของภูหินร่องกล้ามาอีก
เป็น
ซึ่งเป็น
ลานหินปุ่ม
สถานที่ใช่ เป็นสถานที่ที่เราจะเดินเข้าไปดูลานหินปุ่มนะครับแล้วก็จะมี ผาชูธงด้วยเป็นเส้นทางที่อยู่ในป่านะครับ
เหนื่อยสัตว์
นะครับ ตอนนี้ผมเห็นฝั่งตรงข้ามผมจะเป็น ผาชูธงนะครับ
แล้วกูเนี่ย
ถ้ามองจากกล้องอาจจะมองไม่เห็นนะ แต่ว่าด้านในเนี่ยมันจะมีรูป หินที่แบบเป็นลักษณะต่างๆเนาะ นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าหินแต่ละหินเนี่ยมันมีชื่อเรียกด้วยนะ ชื่อเรียกที่แตกต่างกัน
จริงเหรอ
ใช่ครับผม
ไม่เห็นรู้เรื่องอะ
ยังไม่รู้เรื่องครับ มึงเคยมาแล้วครับ พอเดินเข้ามาในป่านะครับ เส้นทางที่อยู่ข้างในเนี่ยมันจะเป็นเต็มไปด้วยโขดหินเยอะมากนะครับ แต่ละโขดหินเนี่ยเราจะมีชื่อนะครับ เขาจะมีชื่อเรียก ตามชื่อของเขา นะครับ อาจจะเป็นชื่อเรียกเพื่อให้ปลุกใจ ที่พวกคอมมิวนิสต์มาหลบอยู่ข้างในเนาะ นะครับ เราเข้ามาสู่ลาน น่าจะเป็นทางเข้าลานหินปุ่มนะ ครับ ตอนนี้เรา นั่งอยู่ที่จุดชมวิวนะครับ ลานหินปุ่ม
แนะนำว่าถ้ามานะครับ อย่าห้าวมานั่งนี้นี่ก็คือเว้นเยอะนะในกล้องมันดูว่าไกลจริงๆไกลนะครับ ประมาณเมตรหนึ่ง
หลังจากเสร็จที่ตรงนี้เราจะเดินไปที่ผาชูธงกันต่อนะครับ
จริงๆไม่ได้เหงานะทริปนี้ไม่ได้เปี่ยวแค่สองหนุ่มนะ รอบๆเป็นไงแฟนโอ้เพื่อนร่วมทริปเยอะแยะ แต่ก็ยิ้มแย้มหมดทริปคนเหงา 2019
โอเคครับ เดี๋ยวเราไปที่ผาชูธงกันต่อนะครับ ลานหินปุ่มนะครับ มันเกิด เกี่ยวกับจากทางธรณีวิทยานะครับ ก็คือเหมือนลักษณะเหมือนปล่องภูเขาไฟอะครับ เวลาเดินเราจะมีเป็นหินแยก แล้วก็มีหิน ที่โผล่ขึ้นมาประมาณ 1 ฟุต และมันเกี่ยวข้องกับ สภาพอากาศแล้วก็สภาพลมด้วยนะครับที่นี่ พวกเรากำลังลงจากผาชูธงนะครับ จะบอกว่าที่ผาชูธงเนี่ยเมื่อกี้ผมไปอ่านประวัติมานะ ประวัติแบบจริงๆเลย เขาบอกว่าผาชูธงเนี่ยเมื่อก่อนเขาจะ ใช้เป็นธงสีแดง รูปค้อนเคียว ค้อนเคียวนะครับเพื่อ แสดงถึง ความเกี่ยวกับชัยชนะ ที่พรรคคอมมิวนิสต์เนี่ย มีชัยชนะต่อทหารไทยนั่นเองผาชูธงเนี่ยสามารถมาดูได้ตอนพระอาทิตย์ตกได้
ใช่
นะครับเดี๋ยวต่อไปเราจะ ออกจากที่อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้านะครับเราก็จะเดินทางสู่ภูทับเบิกกันต่อไปไปลุ้นกันต่อว่าจะมีที่พักหรือเปล่า
อินคาครับผม
จะได้นอนในรถหรือจะได้นอนในเต็นท์
มาเกมนี้ฉันก็รู้
เจอกันอีกทีที่ภูทับเบิกจ้า
โอ้แน่นอนแหละ
ครับตอนนี้เราอยู่ที่ภูทับเบิกนะครับ
อ่า
เป็นช่วงกี่โมงวะ ตอนนี้กี่โมงแล้ว
อ่า
5:30คือแบบ
เย็นแล้ว นี่ก็
เย็นแล้วอ่ะ
อบอุ่นร่างกายไปนิดนึงแล้ว ก็ยังเย็นอยู่
นะครับในวิวอยู่ข้างหลังเรา เดี๋ยวเราเดินขึ้นไปดูข้างบนของภูทับเบิกกันดีกว่า
ครับ
ขอคุม
<laughs> ครับ ขอใส่บูทหน่อยนะครับตอนนี้เย็นมาก
ขอใส่ฮู้ดเลย อากาศมันอยู่ต่างประเทศเลยอ่ะ
อากาศมันอยู่เวียดนาม เฮ้ยหนาวนะตอนคืน
<laughs> อากาศมันอยู่พม่า
เฮ้ยหนาวจริงๆนายไม่ไปเหนือไง
นี่ครับวิวข้างหลังพวกเรานะครับ
คือตอน
ครับตอนนี้เราอยู่ด้านบนเป็นด้านบนที่สำหรับใครเนี่ยที่มาที่ภูทับเบิกนะครับ
ต้องมาใช่
ต้องมาถ่ายก็คือป้าย
อ่า
ภูทับเบิกที่อยู่ด้านหลังนะครับซึ่งความสูงของยอดภูทับเบิกเนี่ยเป็นยอดที่สูงที่สุดในจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับด้วยความสูงที่
168 เมตรนะครับ
1,768 เมตร นะครับแล้วก็จะมีอาคารเป็นหอดูดาวแล้วก็เป็นที่วัด อุณหภูมินะครับที่เห็นใส่ฮู้ดนี่ไม่ใช่อะไรนะครับ หนาว
อ๋อ
หนาวจริงเนี่ย
นึก
เย็นหู
ว่าบังหัวเถิก
ไม่หัวเถิกหรอก
<laughs>
จะเป็นไข้ของงานนี้นะครับ
ก็หนาวหนาวหนาวจริงนะนี่5 โมงบ่ายก็หนาวแล้ว
ใช่ ซึ่งคืนนี้นะครับเราจะ นอนเต็นท์ว่าเช่าเต็นท์ไว้เดี๋ยวเราจะไปถ่ายตรงที่อาคารดูดาวนะครับไป ตอนนี้เรามาซื้อเสบียงครับผม แล้วจะกลับไปที่เต็นท์นะครับ
แล้วก็รอหมูกระทะทีเดียว
แล้วมีเมนูหนักตอนดึกด้วย เป็นเมนู หมูกระทะที่ภูทับเบิก
ตอนนี้ก็เงียนกระหือรือในการเล่นดนตรีไง
ใช่ เพราะเราพกกีตาร์มาด้วยครับ ก็ต่อให้ มือเราเย็นแค่ไหนเราก็สามารถ
เราก็จะเล่น
เล่นได้เหมือนเดิม
<laughs> พอไม่พออีกเรื่องหนึ่ง
เออ
<laughs> กูเล่นก่อน
คืนนี้เราพักกันที่ภูทับเบิกนะครับ กับ เต็นท์ที่ทุกคนกำลังจะเห็นต่อไปนี้นะครับ เต็นท์เยอะมากอะ
แต่วันศุกร์คนเยอะนะ ก็มีเต็นท์ข้างๆ มีเต็นท์ข้างหน้าอะไรเงี้ย สาวๆเต็มเลย
ตอนนี้เราออกจากที่ภูทับเบิกแล้วนะครับ เรากำลังจะเดินทางไปที่สถานที่ท่องเที่ยวอีกหนึ่งที่ในจังหวัดเพชรบูรณ์ของเรานะครับ ก็คือเขาค้อนะครับ เราจะไปเที่ยวกันต่อ แต่ว่า ภูทับเบิกเนี่ยสุดยอดจริงๆนะครับ
Really good
Very good ทั้งคนและก็วิว
หมายถึงเต็นท์ข้างหน้า
เป็นข้างหน้าก็สุดยอดเหมือนกันนะครับเมื่อคืนเราจัดคอนเสิร์ตไปกันหลายบทเพลงเลยทีเดียวนะครับตั้งแต่
สาวเมืองเลย หลายเพลงแล้ว เขารำคาญกันตั้งแต่แรกๆ
หมอลำยัน สากลเลยทีเดียว และสุดท้ายนะครับ ก่อนจะจากกันคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้กับอ้าย Wanna Go นะครับ เดี๋ยวเจอกันอีกทีคลิปหน้านะครับ ที่เขาค้อจ้า บ๊ายบาย
ไปจ้าขับรถอยู่
และเส้นทางที่เขากำลังจะเดินเข้าไปครับ เป็นเส้นทางแห่งจูราสสิกพาร์ค ตื้อ พูดได้ จูราสสิกพาร์คว่ะ